สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการมาเช็คเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ รุ่น RBC411 นะครับ เครื่องไม่ติดนะครับ ก็เก็บไปนานครับหลายเดือนนะครับเจ้าของเครื่องว่านะครับ ไม่ติดก็มาให้ช่างเช็คนะครับโอเคช่างก็จะเช็คนะครับ อาจจะลองดึงดูก่อนก็ได้นะครับ อันดับแรกก็คือเปิด ตัวหม้อกรองอากาศออกก่อนนะครับ เพื่อให้อากาศมันเข้าสะดวกครับเวลาเราจะดึงสตาร์ทนะครับ แล้วเราก็จะได้ดูการรั่วซึมของน้ำมันด้วยนะครับ การรั่วซึมน้ำมันที่คาบูนะครับ ว่ามีน้ำมันท่วมไหมประมาณนี้นะครับ ไส้กรองไม่มีนะครับไส้กรองตัวล่างไม่มีนะครับมีแต่ตัวบน ไม่มีตัวล่างก็กรองไม่ได้นะครับกรองอากาศไม่ได้นะครับ ก็จะเปิดน้ำมันนะครับเปิดน้ำมัน คาบูก็ ตัวหางเดน หางปลานะครับเดนน้ำมันไม่มีนะครับหักหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองดูแรงอัดก่อนนะครับแรงอัด ก็พอมีอยู่นะครับแต่ว่าก็ ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ ไม่ตึงมือนะครับไปในทางเครื่องหลวมนะครับ ไปเช็คดูไฟนะครับ เช็คดูไฟนะครับว่าไฟมีไหม เปิดสวิตช์นะครับ โอเคครับไฟมีครับไฟมี ตอนนี้เปิดน้ำมันเลยนะครับ เปิดน้ำมันแล้วเราก็มาต้องมาเปิดตัว เดนน้ำมันดูนะครับว่า น้ำมันมันลงมาไหมครับลงมาที่คาบูไหม ถ้าไม่ลงมาก็ลูกลอยค้างนะครับ โอ้โห เป็นแต่ยากแล้วครับคาบูอันนี้ตัวเดนน้ำมันนะครับ ไม่ได้นะครับเดะออกไม่ได้เลย ถ้ามีน้ำมันลงครับมันก็จะไหลออกจาก ถ้วยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันไหลแสดงว่าน้ำมันไม่ลงนะครับไม่ลงอยู่นะครับตอนนี้ น้ำมันมานะครับ โอเค น้ำมันลงมานะครับ ลงมาก็จะลงติดด้วยนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งไม่ขึ้น เดี๋ยวผม ขันสกรู เดินเบาเข้าอีกสัก รอบหนึ่งนะครับ มันเบานะครับเบาดับ อาการก็คือนะครับก็ติด สตาร์ทติดแล้วนะครับแต่ว่าเร่งวอดนะครับ เร่งไม่ขึ้นนะครับเร่งสุดแล้วมันวอดนะครับ สวิตช์ก็ไม่ดับนะครับสวิตช์ไม่ตัดไม่ดับให้นะครับ ที่มันดับเอาเองนะครับ คนนี้ไม่ติดเลย โอเคครับก็จะมาแก้ปัญหาคาบูนะครับ อาการก็คือนะครับ เร่งวอดนะครับ ต้องถอดคาบูมาล้างครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ดู เข็มเร่งนะครับว่า เขาตั้งไว้แบบไหนนะครับ ก็มาดู เข็มเร่งนะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนครับปกติอยู่ตำแหน่งกลางนะครับ ล็อกกลางครับ <coughs> ข้างล่างไม่มีแหวนรองนะครับ มีไหมไม่มี ก็มีนะครับโอเค มาดูครับว่าอยู่ตำแหน่งไหน ล็อกก็จะหลุดล็อกครับไม่แน่ใจว่าอยู่ล็อกไหน ตัวล็อกนี่ก็หลวมนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับไม่แน่ใจว่าอยู่ล็อกไหนนะครับเห็นไหมครับ นี่ มันหลวมนะครับ นี่ออกได้ก็ปกติต้องใช้ครีมดึงออกนะครับ ครับตัวล็อกมันนะครับตัวล็อก ตำแหน่งเข็มนะครับ โอเคเดี๋ยวก็จะล้างนะครับ ถอดนี่ด้วยนะครับถอดดู กอง ที่กรองน้ำมันตัวนี้นะครับ มันจะมีเป็นกองตะแกรงหยาบๆอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้ตันน้ำมันก็ลงไม่ทันนะครับ อาการสะดุดของเครื่องวูบก็หมายความว่า น้ำมันจากถังนะครับ อาการแรกนะครับลงจากถังมาหาคาบู ลงได้น้อยนะครับได้น้อยเพราะว่าก๊อกตันนะครับตะแกรงกองตันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าก๊อกไม่ตันตะแกรงไม่ตันน้ำมันลงมาในคาบูได้ตามปกติแต่ว่าขึ้นไปข้างบนไม่ได้ ขึ้นได้อยู่แต่ขึ้นได้ไม่เต็มร้อยนะครับมันก็ทำให้เร่งวอดเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ นมหนูน้ำมันตันนะครับ นมหนูน้ำมันตันแล้วก็ไอตัว เสื้อนมหนูนะครับ มีอีกตัวนะครับมันก็จะเป็นรูเหมือนกันนะครับตัวนี้ตันมันก็ ทำให้น้ำมันขึ้นไปน้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดให้ดูนะครับว่า ตัวไหนบ้างนะครับ ส่วน การล้างคาบูนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาดูนะครับผมจะไม่ล้างให้ดูนะครับ แต่ผมบอกสาเหตุว่ามันเป็นเพราะว่าน้ำมันลง น้ำมัน ครับน้ำมันอาจจะลงมาไม่พอนะครับลงไม่ทัน หรือน้ำมันลงทันนะครับแต่ขึ้นไปไม่พอนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับการล้างคาบูก็ให้เพื่อนๆนะครับไปหาดู คลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับ คลิปการล้างคาบูนะครับ แบบละเอียดนะครับ การทำงานของคาบูนะครับ แล้วก็6สาเหตุนะครับ6สาเหตุที่ทำให้เครื่อง เร่งวูบนะครับเร่งวูบนะครับเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบนะครับไปหาดูได้นะครับผมทำไปหมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะล้างนะครับล้างเสร็จแล้ว ผมก็จะมาประกอบนะครับ แล้วก็จะมาติดเครื่องให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็เร่งดู หลังจากที่ผมล้างคาบูแล้วอาการมันจะหายไปไหมครับอาการที่เร่ง ดับเร่งวอดนะครับมันจะหายไปไหมครับก็ค่อยมาดูตอนผมล้างคาบูเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับล้างคาบูเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาติดให้ดูนะครับผมติดแล้วนะครับ เร่งได้นะครับ ก็มาติดให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ เร่งช่วยนะครับ กด นี่ไว้นะครับ โอเคแล้วครับเร่งได้นะครับ แต่อาการอีกอาการหนึ่งก็คือ เบาไม่ได้นะครับ อาการเบาไม่ได้นะครับสาเหตุก็คือพวกซีลข้อเวียงนะครับผม ถ้าซีลข้อเวียงรั่ว มันก็จะดูดอากาศเข้าไปผ่านซีลนะครับ ทำให้ส่วนผสมบางน้ำมันน้อยนะครับ ครับ ส่วนผสมมันไม่ได้พูดง่ายๆนะครับมันเลยดับนะครับผม โอเคนะครับ สาเหตุก็คือ คาบูสกปรกนะครับนมหนูเข็มน้ำมันสกปรกเป็นขี้เกลือนะครับผมจะเอาคัตเตอร์มีคัตเตอร์ขูดเข็มเร่งนะครับขูดเข็มเร่งเข็มน้ำมันเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอตัวเสื้อเข็มเร่ง ก็เป็นตะกันเขียวๆนะครับ แล้วก็นมหนูน้ำมันก็ไม่ถึงกับว่าตันนะครับแต่ก็ทำความสะอาด สาเหตุก็คือนะครับ ไม่เดนน้ำมันออกนะครับ พอเลิกใช้งานแล้วก็ทิ้งไว้ 3-4 เดือนนะครับ บางทีก็เป็นปีจนน้ำมันในถังมันแห้งนะครับทำให้คาบูมีปัญหานะครับคาบูตันคาบูสกปรกนะครับประมาณนี้นะครับก็ บอกเตือนนะครับเจ้าของเครื่องอีกครั้งนะครับ เครื่องหลังจากเราเลิกใช้งานนะครับ ต้องเอาน้ำมันในถังออกให้หมดนะครับ มันไม่หมดก็ต้องเทออกให้หมดนะครับ เทน้ำมันออกหมดแล้วก็ เดนครับเดนในหางปลาที่ตูดคาบูนี่นะครับ ออกอีกนะครับ อย่าให้น้ำมันมันขังไว้ในคาบูนะครับ ถ้าขังคอยแห้ง มันก็เป็นคราบเหนียวๆมันก็ทำให้ ลูกลอยค้างได้ แล้วก็นมหนูน้ำมันตันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ